สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Many Stories พื้นที่ของคนที่อยากเข้าใจชีวิตมากขึ้น และอยากพัฒนาตัวเองให้เกินกว่าค่าเฉลี่ยของเมื่อวาน ในทุกคลิปผมจะพาคุณไปรู้จักเรื่องราวที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดชีวิต และคลิปนี้เป็นเรื่องที่คนฟังแล้วจะไม่มีวันใช้ชีวิตแบบเดิมได้อีก เพราะถ้าคุณอยากหนีจากชีวิตแบบเดิม คุณต้องทำทุกอย่างเกินค่าเฉลี่ย แล้วชีวิตคุณจะไม่มีวันธรรมดาเหมือนเดิมอีกเลย เคยไหมครับ ที่คุณตื่นเช้ามา แล้วรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันถึงวนลูปอยู่แบบเดิมๆ ทำงานที่ไม่รัก ใช้ชีวิตในที่ที่ไม่ชอบ มีเงินแค่พอสิ้นเดือน วันหยุดก็แป๊บเดียว พอจะพักสมองก็ยังเครียดกับเรื่องเดิมๆ แต่คุณรู้ไหมครับว่า คนส่วนใหญ่บนโลกนี้ไม่ผิดที่จะใช้ชีวิตแบบนั้น แต่ถ้าคุณรู้สึกไม่พอใจ ถ้าคุณอยากหนีจากชีวิตแบบเดิม คุณจะต้องเข้าใจสิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งก่อน ชีวิตมันไม่ให้รางวัลกับคนธรรมดา ชีวิตให้รางวัลกับคนที่กล้าทำเกินค่าเฉลี่ย ลองนึกถึงค่าเฉลี่ยเหมือนบรรทัดฐานของคนทั่วไป ทำงาน 8 ชั่วโมง นอนวันละ 6-7 ชั่วโมง มีรายได้พออยู่พอกิน ไม่ได้พัฒนา ไม่ได้ลงทุน ชีวิตหมุนตามปฏิทินเงินเดือน คุณรู้ไหมครับ คนที่อยู่ตรงค่าเฉลี่ย ส่วนใหญ่กำลังเหนื่อยเหมือนกันหมด และพวกเขายอมรับว่านี่แหละคือชีวิต แต่คุณต่างออกไป เพราะคุณกำลังฟังคลิปนี้ คุณรู้ว่าคุณอยากได้มากกว่าค่าเฉลี่ย คุณรู้ว่าคุณไม่อยากตื่นมาแล้วรู้สึกเบื่อชีวิต คุณรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่อมากกว่านี้ ชีวิตมันเหมือนวิ่งแข่งครับ ทุกคนเริ่มต้นพร้อมกัน แต่บางคนเลือกวิ่งแค่ตามตามคนอื่น แต่บางคนเลือกเร่ง speed ตัวเอง แม้ไม่มีใครเร่ง คุณอยากรู้ไหม คนที่รวยจริงสำเร็จจริง มีอิสรภาพจริง เขาทำอะไรบ้าง เขาทำงาน 10 ชั่วโมงต่อวันในช่วงเริ่มต้น เขาลงทุนเวลาเรียนรู้วันละ 1-2 ชั่วโมง เขาอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์แทนที่จะไถฟีดโซเชียล เขาฝึก skill ใหม่ๆ แม้ไม่มีใครเห็น และเขาไม่รอแรงบันดาลใจ เขาแค่ลงมือทำก่อน ผมเคยรู้จักผู้ชายคนหนึ่งครับ อายุแค่ 32 ปี แต่มีธุรกิจของตัวเองหลายแห่ง เขาไม่ได้ฉลาดที่สุดในรุ่น ไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยดัง แต่เขามีบางอย่างที่คนอื่นไม่มี เขาบอกผมว่า ผมไม่เก่งกว่าคนอื่นนะ แต่ผมทำมากกว่าคนอื่นเสมอ คนอื่นเลิกงาน 6 โมง เขาเรียนต่อถึงเที่ยงคืน คนอื่นเก็บเงินไว้เที่ยว เขาเอาเงินไปซื้อคอร์สออนไลน์ คนอื่นพูดว่าทำไม่ได้หรอก เขาพูดว่าขอลองก่อนแล้วกัน วันนี้เขามีชีวิตแบบที่ไม่ต้องตื่น 7 โมงไปเข้างาน มีเวลาทำในสิ่งที่รัก มีเงิน มีเวลา มีอิสระ ทั้งหมดไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากการเลือกทำเกินค่าเฉลี่ย คนเราส่วนใหญ่แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เพราะเขาเชื่อว่ามันคงไม่ต่างจากเดิมหรอก หรือฉันก็แค่คนธรรมดาจะไปทำอะไรได้มากกว่าคนอื่น แต่ผมอยากให้คุณถามตัวเองตอนนี้ว่า คุณพอใจจริง ๆ เหรอกับชีวิตแบบเดิม ถ้าคำตอบคือไม่ ก็อย่าเพิ่งไปโทมโลกหรือโทมคนอื่น ลองย้อนกลับมาดูว่า คุณกำลังทำอะไรเท่าคนอื่นหรือมากกว่าคนอื่น ผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องทำงานหนักจนไม่มีชีวิต แต่ผมอยากบอกว่า ถ้าคุณยังเท่าคนอื่น คุณจะไม่มีวันไปไกลกว่าคนอื่น โลกมันไม่ได้เลือกคนเก่ง แต่มันเลือกคนที่ทำมากพอ คนที่ทนได้มากพอ และคนที่กล้าพอจะเดินในทางที่ต่าง วันนี้คุณเลือกได้ครับ ว่าจะใช้ชีวิตตามค่าเฉลี่ย หรือจะเลือกทำเกินค่าเฉลี่ย เพื่อให้ชีวิตคุณเกินกว่าที่เคยฝัน คุณรู้ไหมครับ สิ่งที่อันตรายที่สุดในชีวิตไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือการอยู่ในจุดที่ไม่ดีนัก แต่ก็ได้แย่พอจะเปลี่ยน จุดที่คุณยังพอมีเงินใช้จ่าย จุดที่งานยังพอไหว จุดที่ความสัมพันธ์ยังพอไปต่อ มันทำให้คุณไม่ลุกและไม่ขยับ เพราะมันยังไม่เจ็บพอ แต่คุณลองคิดดูสิครับ สมมุติวันนี้คุณอายุ 30 ปี คุณคิดว่าคุณมีเวลาอีกเยอะแค่ไหนในการเริ่มใหม่ คุณจะยังรอให้ชีวิตพังถึงขั้นไม่มีอะไรเหลือ ถึงจะเริ่มทำเกินค่าเฉลี่ยจริง ๆ เหรอ ทุกวันนี้เราเสพแต่ความบันเทิง คลิปสั้น 15 วิเกม ข่าวดราม่า เราลืมไปว่า เวลาที่เราปล่อยไปโดยไม่มีจุดหมาย มันไม่มีวันได้คืน คนที่ทำเกินค่าเฉลี่ย เขาไม่ปล่อยให้เวลาเป็นแค่ช่วงพัก เขาเปลี่ยนเวลาว่างเป็นเวลาสร้าง เขาทำทุกวันให้มีความหมาย แม้จะยังไม่เห็นผลทันที แต่เขารู้ว่ามันจะสะสม ทุกวันที่คุณอ่านหนังสือวันละ 10 หน้า ทุกวันที่คุณวิ่งแค่ 20 นาที ทุกวันที่คุณฝึก skill วันละ 30 นาที มันอาจดูเล็กมาก แต่ถ้าคุณทำเกินเฉลี่ยไปทุกวัน คุณจะเปลี่ยนจากคนธรรมดาเป็นคนพิเศษ จากคนไม่มีอะไร กลายเป็นคนที่คนอื่นอิจฉา คุณรู้ไหมว่านักกีฬาโอลิมปิกซ้อมวันละ 6-8 ชั่วโมง ทั้งที่แข่งไม่ถึง 1 นาที นักลงทุนระดับโลกอ่านวันละ 500 หน้า ทั้งที่ซื้อหุ้นปีละ 3 ครั้ง นักพูดที่คุณเคยฟังเก่งๆ เขาซ้อมคำพูดเป็นพันรอบก่อนขึ้นเวทีจริง ไม่มีใครสำเร็จแบบไม่ลงทุนเวลาหรอกครับ พวกเขาทั้งหมดแค่ทำเกินค่าเฉลี่ยมากกว่าคนทั่วไปนิดเดียว แต่นิดเดียวนั้นสะสมไปไกลมาก หยุดเปรียบเทียบแล้วเริ่มแซงตัวเองเมื่อวาน บางคนฟังแบบนี้อาจจะท้อ เพราะคิดว่าแล้วฉันจะไปเทียบกับพวกเขาได้ยังไง ไม่ต้องเทียบครับ คุณไม่ต้องแข่งกับใครเลย แต่คุณต้องแข่งกับตัวเองเมื่อวานให้ได้ก่อน ถ้าคุณเคยนอนตื่นสายทุกวัน วันนี้แค่ตื่นเช้าขึ้น 30 นาที เท่ากับเกินค่าเฉลี่ยของตัวเอง ถ้าคุณเคยไม่อ่านหนังสือเลย วันนี้อ่านแค่ 3 หน้า คุณเริ่มสะสมแล้ว และถ้าคุณเคยไม่วางแผนชีวิต วันนี้แค่เขียนเป้าหมายลงกระดาษ คุณล้ำหน้าไปอีกก้าวแล้ว ชีวิตเปลี่ยนได้ด้วยจุดเล็กๆ ที่ทำต่อเนื่อง คนส่วนใหญ่รอ moment เปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ รอวันใดวันหนึ่งที่จะได้ไอเดียบรรเจิด แต่ในความจริง ชีวิตไม่เปลี่ยนเพราะไอเดีย ชีวิตเปลี่ยนเพราะการลงมือทำ การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนไม่ใช่ตื่นเต้น 3 วัน แต่มันคือเบื่อก็ยังทำ เหนื่อยก็ยังไป ไม่เห็นผลก็ยังอดทน ลองถามตัวเองตอนนี้ ถ้าอีก 5 ปีข้างหน้า คุณยังอยู่ในจุดเดิม คุณโอเคไหม ถ้าคุณตอบว่าไม่โอเค งั้นคุณต้องเริ่มทำเกินกว่าที่เคยทำ ต้องพัฒนาเกินกว่าที่เคยพัฒนา และต้องคิดให้ใหญ่กว่าเดิม ชีวิตแบบเดิมมันเกิดจากนิสัยเดิมๆ ถ้าคุณเปลี่ยนนิสัยวันนี้ คุณจะเปลี่ยนอนาคตได้ในอีก1ปีต่อจากนี้แน่นอน ตัวอย่างจากคนธรรมดาสู่ชีวิตไม่ธรรมดา ผมรู้จักเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ครอบครัวยากจน บ้านมีหนี้ต้องทำงานพาร์ทไทม์ตั้งแต่มัธยม แต่เธอตัดสินใจว่าชีวิตแบบนี้มันต้องมีทางออก ตอนที่เพื่อนๆเล่นเกมดูซีรีส์ เธอใช้เวลาว่างเรียนออนไลน์ ตอนที่คนอื่นไปเที่ยว เธอฝึกทำกราฟิก ตอนที่ใครๆยังไม่คิดเรื่องรายได้ เธอเปิดรับจ้างงานจากต่างประเทศ และภายใน 2 ปี เธอมีรายได้เกือบแสนบาทต่อเดือน ขณะยังเรียนไม่จบ เธอไม่ได้เก่งกว่าใครตั้งแต่เกิด แต่เธอแค่ทำเกินค่าเฉลี่ยทุกวันโดยไม่หยุด และวันนี้เธอคือคนที่หนีออกจากชีวิตแบบเดิมได้สำเร็จ คุณไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชีวิตในวันเดียว แต่คุณต้องเริ่มวันนี้ ยังไม่ต้องทำทุกอย่างในทีเดียว แค่เริ่มอย่างจริงจัง เพียงเรื่องเดียว ทำให้ลึก ทำให้จริง ทำให้ซ้ำ คุณจะค่อยๆเห็นว่าชีวิตเริ่มดีขึ้นจากภายใน ก่อนที่ผลลัพธ์ภายนอกจะตามมาในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิด และสุดท้าย ผมอยากให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนพิเศษตั้งแต่วันแรก แต่คุณต้องพิเศษกว่าค่าเฉลี่ยในทุกวันต่อจากนี้ อย่าเอาชีวิตทั้งชีวิตไปฝากไว้กับความหวัง แต่ให้ใช้มือของคุณเองค่อยๆ แกะออกจากชีวิตเดิมๆ ไม่ว่าจะช้าแค่ไหน ถ้าคุณไม่หยุดเดิน คุณก็จะไปถึง ชีวิตของคุณมันจะไม่เปลี่ยนเพราะคำพูดใคร แต่มันจะเปลี่ยนในวันที่คุณเลือกที่จะไม่เหมือนเดิม ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องที่ผมเล่าวันนี้มันตรงกับชีวิตคุณ และคุณพร้อมจะเปลี่ยนตัวจริง ๆ ผมอยากชวนคุณมากดติดตามช่องนี้ไว้ครับ เพราะทุกคลิปที่ผมทำจะช่วยพาคุณออกจากชีวิตเดิม และเข้าใกล้เป้าหมายในชีวิตมากขึ้น ทีละก้าว ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ ฝากกดไลค์ แชร์ให้คนที่คุณรัก และคอมเมนต์บอกผมว่า จากวันนี้ไปคุณจะเริ่มทำอะไรให้เกินค่าเฉลี่ย ขอบคุณที่ใช้เวลาในวันนี้กับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า บนเส้นทางของคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อชีวิตธรรมดา สู้ไปด้วยกันครับ